วิธีการสมัครสมาชิก Affiliate เพื่อสร้างรายได้กับ Amazon นะครับ โอเค ให้เรามาที่ลิงก์ affiliate program dot amazon dot com เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้พร้อมกับวิดีโอนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วต่อไปก็คลิกที่ Sign Up สำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ Amazon ให้เราคลิกที่ Create Your Amazon Account เสร็จแล้วทำการใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลเข้าไปนะครับ ใส่อีเมล ใส่ password สองครั้ง เสร็จแล้วก็คลิกที่ Create Your Amazon Account ทำการใส่ที่อยู่ของเราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็คลิกที่ Next ใส่ลิงก์ domain name ของเว็บบล็อกของเราเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกที่ Add ถ้ามีหลายบล็อกก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Next ตรงนี้ให้ติ๊กที่ No นะครับ เสร็จแล้วคลิก Confirm ทำการใส่ Store ไอ ดี ที่เราต้องการเข้าไป เสร็จแล้วทำการใส่ข้อความสั้นๆเกี่ยวกับเว็บบล็อกของเราเข้าไป ตรงนี้ติ๊กที่บล็อก ตรงนี้ผมใส่เป็น blog post เสร็จแล้วทำการใส่อักษร captcha ตามที่เราเห็นที่ช่องนี้นะครับ ติ๊กที่ช่อง you agree ต่อไปก็คลิกที่ finish โอเค เราก็จะได้ Associate ไอ ดี มา ขั้นตอนต่อไปไปทำการเขียน Tax Information กัน คลิกที่ Now ทำการล็อกอินเข้าไปในบัญชีของเราก่อนนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ช่องนี้ เลือกเป็น Pay by Check เสร็จแล้วคลิกที่ Save ต่อไปมาที่ Add Bank Account Add New Bank Account ต่อไปให้ล็อกอินเข้ามาที่บัญชี Payoneer ของเรานะครับ มาที่ Manage มาที่ Receiving Account คลิกเข้ามาที่บัญชีธนาคารอเมริกาของเรา คัดลอกเอาชื่อของเรามา กลับมาที่ Amazon สำหรับ Bank Location เนี่ย ถ้ายังไม่ได้เลือกเป็นอเมริกาให้เราเลือกเป็นอเมริกาก่อนนะครับ โอเคทำการใส่ชื่อของเราเข้าไปที่ช่อง Account Holder Name กลับมาที่ Payoneer ทำการ Copy เอา Account Number มา กลับมาที่ Amazon ใส่ Account Number เข้าไปที่ช่อง Account Number กลับมาที่ Payoneer คัดลอกเอาชื่อแบงก์มา กลับมาที่ Amazon ใส่ชื่อแบงก์เข้าไปที่ Bank Name ต่อไป Bank Currency เลือกเป็น ยู เอส Dollar Account Type เลือกเป็น Checking ช่องนี้ทำการใส่ Account Number ของเราเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ต่อไป Routing Number กลับมาที่ Payoneer คัดลอกเอา Routing Number มา กลับมาที่ Amazon ใส่หมายเลข Routing Number ลงไป เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการเพิ่ม Bank Account เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปกลับมาที่หน้าแรก มาที่ Tax Information คลิกเข้าไปที่ United States Current Tax Status Tax Classify เนี่ยเป็นแบบ Individual นะครับ เราเป็นคนอเมริกัน Citizen หรือไม่ ไม่ใช่ ข้อนี้ก็ตอบไม่ เสร็จแล้วทำการใส่รายละเอียดของเราเข้าไป ตรงนี้ติ๊กที่ช่อง I have a non-U S T I N เลือก Tax Identification Number เสร็จแล้วช่องนี้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไป ใส่ขีดระหว่างตัวเลขตามรูปแบบที่เขากำหนดมาให้ ต่อไปก็คลิกที่ Continue Relate Income ก็ให้ติ๊กข้อสุดท้ายนี้ ตรงช่องนี้ใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save Preview เราก็จะได้ฟอร์มนี้มานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ติ๊กที่ช่องนี้ เสร็จแล้วทำการใส่ชื่อของเราเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกที่ Submit Form คลิกที่ Exit Interview ตอนนี้สถานะของ Tax Information ก็เป็น Complete แล้ว ลองกลับมาดูที่หน้า Home หน้า Home นี้ก็จะรายงานรายได้ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์ Affiliate ของเราไปใช้งาน ให้เรามาที่หน้าแรกของ Amazon ค้นหาสินค้าที่เราต้องการที่จะทำการโปรโมท เมื่อเราคลิกเข้ามาที่หน้าสินค้าแบบนี้แล้ว ให้เรามาที่ Get Link เราก็จะได้ลิงก์ Affiliate ของเราตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำลิงก์ไปใช้งาน ให้เรานำลิงก์นี้ไปเช็คก่อน โดยมาที่หน้าบัญชี Affiliate ของเรา โดยคลิกที่ สาม ขีดตรงนี้ เสร็จแล้วคลิกที่ Tool คลิกที่ Link Checker วางลิงก์ Affiliate ของเราลงไปในช่อง เสร็จแล้วคลิกที่ Check Link ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าลิงก์นี้ไม่มี Tag ไอ ดี ของเรา โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าลิงก์นี้ใช้งานได้ เราสามารถใช้ลิงก์นี้ไปสร้างรายได้ได้